วันนี้เราได้ของเยอะเลยแม่
เดี๋ยวรีบไปรอแม่ที่หน้าร้านนะ เดี๋ยวแม่ตามไป
คุณฉันไม่ได้ขโมยนะ
นี่ไงครับ เขาขโมยขนมครับแจ้งตำรวจเลยนะครับเจ๊
ไม่ต้อง ก็ผู้หญิงที่มันขโมยของเรา มันเป็นอีกคนนะสิ ตามไปสิ
น่าจะทำให้เราสองคนแม่ลูกอยู่ได้สักสองสามวันเลยเนาะ ถ้าแม่มีเงินแล้วแม่ทำงานแล้วเนี่ย แม่จะเอาเงินไปจ่ายเขาทีหลัง
แต่แม่ครับ วันเกิดผมผมอยากได้หนังสือกับปากกาครับ ผมอยากเรียนหนังสือ
เดี๋ยวฉันจะเป็นฮีโร่ช่วยพวกเธอสองคนแม่ลูกเอง พี่ตังครับเจ๊
อยากซื้อไปให้ใคร
อ๋อพอดีว่าผมจะซื้อไปให้หลานชายครับเจ๊
โกหก นายเป็นลูกคนเดียวจะมีหลานชายได้ไง
รู้ทันตลอด น่าเจ๊ผมจะซื้อมาให้ใครมันก็เรื่องของผม
อืม
แม่อยู่อืม โอนเรียบร้อยนะครับเจ๊ เลิกงานแล้วขอตัวกันนะครับ
ไอ้นี่ ไอ้คิวมันทำอะไรของมันวะ
แม่
ครับ
อะไรอะลูก
ดูนี่สิมีแต่ของที่ผมอยากได้ทั้งนั้นเลยอะ
โห นี่ ใครเอามาให้อะลูก
ผมไม่รู้เลย
ของขวัญเพื่อนตัวน้อย ใครอะ
อ๋อ ผมรู้แล้ว
อยากกินเหรอ เฮ้ยไม่ต้องกลัว พี่เป็นคนใจดี ฮะ ถ้าอยากกินเนี่ยก็มาหยิบเอาเองแล้วกันนะ ไปละ กินเยอะๆนะเจ้าเพื่อนตัวน้อย
พี่คนนั้นเขาใจดีจังเลยเนาะ งั้นเราไปขอบคุณเขากันดีไหม
ครับ
ทำความดีนี่มันน่าภูมิใจแบบนี้นี่เอง
พี่ครับพี่ครับ
คือลูกชายฉันบอกว่าคุณเป็นคนเอาของพวกนี้มาให้ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่ต้องไหว้หรอกครับ ผมเต็มใจช่วย ผมเข้าใจพวกคุณนะครับ ผมก็เคยลำบากมาก่อน กว่าผมจะหางานทำได้ต้องอดมื้อกินมื้อ แล้วยิ่งคุณมีลูกด้วยลำบากแย่เลยครับ
ขอบคุณนะครับที่ซื้อของขวัญให้ แล้ววันเกิดของพี่วันไหนอะครับ ผมอยากซื้อของขวัญให้
โอ้ยไม่เป็นไร พี่เต็มใจช่วย พี่ไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนซะหน่อย
นี่ค่ะ นี่เลยค่ะคุณตำรวจสองแม่ลูกนี่แหละค่ะที่ไปขโมยของร้านฉัน จับมันไปเลยค่ะ
เออเดี๋ยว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 ก่อนครับเดี๋ยวครับ เจ๊ครับ เจ๊จับพวกเขาไม่ได้นะครับ ถ้าเจ๊จะจับเนี่ย เจ๊จับผมเลยครับ ผมเป็นเป็นคนสั่งให้พวกเขาขโมยของอีกครับ
อะไรของนายเนี่ยคิว ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่านายโกหกฉันไม่ได้หรอก แล้วไปปกป้องเขาทำไม
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเขาไม่ใช่คนไม่ดีไงครับเจ๊
แล้วคนดีที่ไหนเขาขโมยของคนอื่นกัน
เขาไม่มีงานทำอ่ะ
ไม่มีงานทำก็ไปหางานทำสิ มาขโมยของคนอื่นแบบนี้ได้ไง
ฉันก็อยากหางานทำอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าลูกชายฉันยังเด็กนะคะ เขายังดูแลตัวเองไม่ได้ ฉันเป็นห่วงเขานะคะเลยยังไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ก็กำลังฝึกให้เขาดูแลตัวเองอยู่ค่ะ
อย่าจับพวกเราเลยนะครับ
เอาไงต่อดีคะ
ฉันขอโทษนะคะคุณตำรวจ เดี๋ยวฉันเคลียร์ต่อเองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ไม่เอาเรื่องพวกเรา ฉันสัญญานะคะ ถ้าฉันมีเงินอ่ะ ฉันจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไปคืนคุณค่ะ
อืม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 งั้น เธอก็ไปทำงานร้านฉันเพื่อใช้หนี้ก่อนละกัน พาลูกไปด้วย ถ้าเกิดทำงานดีเนี่ย ฉันอาจจะจ้างต่อ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ครับ
เย้
แหม ปากร้ายใจดีนะเนี่ยเราเนี่ย อุ้ย
อืมเพื่อนเล่นนายเหรอฮะ